ไม่ได้คิดว่าจะกะมีของฟรีอย่างนี้
โอ้โหเต็มปากเต็มคำเลย รู้สึกยังไงครับรู้สึกยังไง พูดไม่ได้ ใหญ่จัด มาครับเพื่อนๆผมจะพามากินหอยใหญ่ ร้านที่ร้านอะไรนะครับ
เจ๊
ร้านเจ๊ชลครับร้านเจ๊ชล มาดูหอยเจ๊ชลใหญ่จริงไหม
ร้าน
มาดูหอยร้านเจ๊ชลใหญ่จริงไหม
ครับ
คนไหนเจ๊ชลคนนี้แหละครับ
อ่า
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
นี่
ยอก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 
ลองตัวเล็กก่อน
โอ้มีให้ลองชิมด้วยเพื่อนๆ
ใช่ที่หนูบอกว่าอันนี้มันสายพันธุ์ตะโกมันคนละสายพันธุ์
อ๋อนี่คนละสายพันธุ์นี่อันเล็ก
ใช่อันนั้นเป็นตัวเล็กตัวที่อยู่ในถุงพี่
เรา
ยอด
กินแค่อ๋อนี่ไม่มันหลุดออกจากเปลือกง่ายๆเลยอ่ะ
อันนั้นคือเราแกะแล้ว
อ๋อแล้วก็ใส่น้ำจิ้มนะครับนี่เขามีให้ชิมด้วยนะ เดี๋ยวลองดูนะครับ หวาน น้ำจิ้มเด็ดมากเลยอ่ะ เฮ้ย พอกินไอ้ กระถินเข้าไปนี่ อร่อย นี่อะไร
กฐินยักษ์
อ๋อกระถินยักษ์ ขอชิมตัวได้ไหม
หมด หมด
นี่อร่อยจริงอร่อยจริงเพื่อนๆอร่อยจริงครับ หอยร้านเจ๊ชลหวานจริงครับ
อืม
ดูดิดูดินี่หอยไซส์เล็กนะ มันไม่ออก เรากินด้วยกระถินน่ะ ตามเข้าไปมันจะหวาน ใช้ได้ ใช้ได้ใช้ได้ เดี๋ยวไปดูตอนเขาแกะ อันนี้อะไรเนี่ยนี่หอยเหรอ
ใช่ค่ะ
มีตัวปะเนี่ย
หมดแล้วเรากินเอง
อุ้ยมันใหญ่จริงอ่ะ
คู่นั้น1,500นะพี่
เดี๋ยวก่อนนะหมดแล้วเรากินเอง
ใช่กินเอง
เจ้าของร้านกินเอง
ใช่กินกันเอง
โอ้ เจ้าของร้านกินเองเลย
เอ้ย ที่แรกไม่ให้ราคาขายอะไรแต่ก็ไม่ได้ขายเสียดาย
อุ้ยเท่าไหร่นะปกติถ้าเกิดขายเท่าไหร่เนี่ย
1,500
1,500เหรอ
ใช่
มันมี
สองตัว
1,500ได้สองตัว
ใช่
โอ้โหเพื่อนดูหอยใหญ่มากเลยดูดิ หอยมันสร้างตัวมันได้ใหญ่ขนาดนี้เนาะเปลือกแข็งเลย
มันอยู่ประมาณ10 กว่าปีอะ
โอ้โหดูดิ หอยร้านเจ๊ชลใหญ่จริงครับ นี่มันหอยร้านเจ๊ชลใหญ่จริงๆเฮ้ยไปดูเขาแกะไปดูเขาแกะไปดูเขาแกะ
ลองดูลองดูลอง
นี่ไปดูพี่เขาแกะ อันนี้คือ แกะ อ๋อต้องตอกอย่างนี้ครับ
หอยเป็นมันจะแข็งแรงครับอันนี้เพิ่งมาเลย
โอ้โห
เพิ่งมาถึงเลย
นี่ถ้าคนทำไม่เป็นนี่หอยเละแน่เลย อ๋อต้องตอกอย่างนี้
ครับ มันจะมีตำแหน่งการตอกของเขาครับ
อ๋อ
เพราะว่ามันจะเหมือนบานพับประตู
ครับถ้าแกะไม่เป็นนี่คือ
มันจะมีแค่ตรงช่วงก้น
อ๋อแค่ตรงนี้เองนี่จะมีล็อกตัวล็อกแค่ตรงนี้นะถ้าตอกเป็นถ้าตอกถูกปุ๊บก็หลุดเลย
ใช่ ใช่ครับห้ามแทงตรงๆไปถ้ามันตรงถ้าตรงปุ๊บมันจะเข้าเนื้อ ก็คือถ้าตรงปุ๊บนี่คือเข้านี่ใช่ไหมเราต้องขอบ
อ๋อ
เฉียงไปทางขอบ
โอเคครับ
เดี๋ยวลองดูครับ พอเข้าไปสักก่อนหนึ่งแล้วก็บิด
หลุดแล้วหลุดแล้ว
พอบิดปุ๊บแล้วก็ง้าง นะ อันนี้ก็คือเปลือกมันจะแตกเราก็ต้องอีกข้างหนึ่ง
พี่นี่ชำนาญในการแกะหอยมากเลย
ต้องอีกข้างหนึ่งเพื่อว่าช่วยเขาหน่อย เพราะไม่งั้นเวลาถ้าเรางัดไปเลยมันจะแตก นี่คือหอยเป็นเลยนะเป็นเลยเพิ่งมาถึงเลย จะแกะยาก
โอ้แน่นมาก
ดีที่สุดเลยคือแกะแล้วทานเลย
ครับ
เพราะว่าคือถ้าหอยเป็นนะครับเขาจะรีดน้ำออกจากตัว เนื้อมันจะรัดขึ้นครับเดี๋ยวลองดู
โอเควันนี้ โชคดีเลิกยามงามดีวันหยุดก็เลย มากินกันดู
ได้ครับ
ว้าว ดูใหญ่จริง
ก็คือมันจะค่อยๆคายน้ำออกจากตัวสังเกตนะครับสังเกตปลายปากเขาจะเริ่มงอหยิก เห็นไหมเป็นรอยหยักเห็นไหม
ครับ
อันนี้คือนี่แหละเขาเริ่มหดตัว เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับ
อ๋อ ใช่ใช่ใช่เริ่มหดตัวจริง
นี่ฮะเริ่มหดตัวแต่ว่าคือจะมีความหนาของเนื้อแทน
อืม
กลายไปเป็นความหนาของเนื้อ
ตัวใหญ่แกะได้ยัง
เวลาเราทานมันจะกรุบ
กินเต็มปากเต็มคำเลยอ่ะ
ได้ครับเดี๋ยวให้น้องเขานั่นให้แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยว
ได้ได้ได้
เพราะว่าหอย
เราดูนะครับว่า
เพิ่งขึ้นมันยังไม่ได้กินน้ำ
วิธีเดิมครับแทง
ครับผม
ที่บ่าของเขา แล้วเราก็บิด หนึ่งคลิกเชื่อไหมครับ
ง่ายๆเลยอ่ะ
แล้วก็อีกบ่าหนึ่ง
ง่ายแล้วพี่เขาทำทุกวัน <laughs> ทำนานแล้ว
เออ
ผมส่งลูกค้าไปผมก็ไม่แกะนะครับ
อ๋อก็ซื้อส่งไปยี่
อ๋อ
แต่ว่าผมทำคลิปส่งไปให้
เลย อ๋อ
ทำคลิปส่งไปให้ครับเพราะว่าถ้ามันโดนความเย็นแล้วอ่ะมันจะแกะง่ายกว่านี้อีกเท่าตัวเลย
เข้าไปเข้ามาแตก ดูเนื้อดิ
นี่ครับเพื่อนๆวิธีการแกะหอยนะครับผม
คือถ้าเรา นั่นใช้แรงอย่างเดียวก็ไม่ได้ครับเพราะว่า เปลือกเขาจะแตกแล้วก็เอ็นมันจะฉีก
อ๋อ
เอ็นก็คือ ที่เราฝาดไว้นะครับ
ครับ
ก็คือเราไม่ต้องการคือต้องการให้เขาไปทั้งหมดเลย
อืม
ให้เหลือติดสารน้อยที่สุดความอร่อยอยู่ที่เอ็นด้วย
อ๋อความอร่อยอยู่ที่เอ็นคือจะได้เป็นตัวไปเลยตัวครบเลย
ใช่ครับ
ขนาดเมื่อกี้กินตัวเล็กยังอร่อยยังหวานเลยอะแล้วน้ำจิ้มพี่เด็ดมากอะ น้ำจิ้มซีฟู้ดเด็ดมากอุ้ย
เนี่ยเริ่มละ
เออ เริ่มหด
เนี่ยเริ่มหดตัวเริ่มคลายน้ำออกแล้ว
150ไหม เนื้อเต็มที่เลย
เหรอ ได้ได้แต่
หรือว่าต้องแกะไป
แกะไปแล้ว
หรือว่าจะแกะ
แกะไปแล้ว
ไม่เขาแกะไปกี่ตัวแล้วอ่ะ
สองตัวก็150สอง
นี่ตัวใหญ่ เหมือนกัน หลักการเดียวกัน
นี่ครับดูตัวใหญ่ครับ โอ้ตัวใหญ่แกะยากหน่อย หอยใหญ่จะแกะยากหน่อยนะ
ตัวที่ ตัวนี้น่าจะแกะไปแล้วพี่หนุ่ม ตัว
บอกลูกค้าไว้เลยนะครับว่าถ้าเขาหอยมาวันแรกเหมาะกับ แกะแล้วทานเลย จะเป็นอย่างมาก เพราะว่าเนื้อมันจะรัดตัวครับ
จะหวานใช่ไหม
ใช่ใช่มันจะหดตัวมากครับ
อร่อยใช่ไหม นี่แหละเหตุผลที่มากินถึงที่เลย
มันจะหดตัวมาก
อ๋อ วันนี้ตัวใหญ่
มันจะหดตัวมาก แต่อันนี้กรอบ
โอ้ย จัดใส่จานแล้วดูน่ากิน
ไปแล้ว
นี่ถ้าเป็นพรุ่งนี้นะเนื้อเขาจะ เขาเรียกว่าเนื้อเขาจะสมบูรณ์
อ๋อ
ก็คือเขาจริงๆเราต้องพักเขาวันหนึ่ง
อ๋อต้องพักกัน
อ๋อ
ต้องพักเขาไว้วันหนึ่ง
หนึ่งมันจะสมบูรณ์ หอยได้กินน้ำ
ถ้าพักเขาวันหนึ่งเนื้อเขาจะเต็ม
เนื้อเขาจะฟื้นกลับ เนื้อเขาจะฟื้นกลับมาแต่อันเนี้ยคือแบบ ลองดูครับรสชาติเต็มร้อยเลย
ถ้าอันนี้คือเขาจะปล่อยน้ำแต่ถ้าเราพักเขาคืนหนึ่งเขาจะกินน้ำจนตัว
เขาจะกินน้ำในตัวของเขา
ของเขาแล้วตัวเขาก็เนื้อเขาจะแน่น
ใช่คืออย่างที่เราเห็นว่าเขาบางเขาก็จะเสริมกล้ามเนื้อขึ้นมาอีก
อ๋อ ให้เนื้อมันพูนใช่ไหม
โดยการกินน้ำในตัวของเขา
โอเคเพื่อนๆมาแล้วครับ มาลองชิมดูหน่อย อันนี้คือ มือจกกินเลยเหรอ
ใส่น้ำจิ้ม
นี่ช้อนนี้
อ๋อ ผมย่างเอานี้นะ
ได้ได้
เวลาทานนะครับ หันปากนี่นะครับเข้าหาเรา
อ๋อ
นะฮะหันบานพับออก
อ๋อ
แล้วก็ยกขึ้นสูงเหนือปากนิดนึงเอียงลงมานิดนึงแล้วก็ค่อยๆ เขี่ยจากท้ายมา
อ๋อ
หาเรา
อืม
ช้อนเรามีครับตักน้ำจิ้มราดได้เลยครับ
โอเคมาเพื่อนดูเฮ้ยถ่ายรูปก่อน สวยสวยสวยนี่ถ่ายเห็นหอยใหญ่ด้วย เออ เห็นไหมเราดูเฉย นี่นะครับพี่เขาบอกวิธีการกินมาแล้วนะบอกให้เอาอันนี้เข้าหาปากเรานะเฮ้ยดูดิหลุดเลยอ่ะ เดี๋ยวผมจะลองกินตัวใหญ่ดูก่อนนะ ก่อนกินหอยนะครับวิธีกินหอยครับ วิธีกินหอยของผมจะถ่ายใช่ไหมเอาถ่ายรูปก่อน วิธีกินหอยของผมนะครับเดี๋ยวผมขอดมดมก่อน
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ต้องดมดูก่อนว่ามันมีกลิ่นคาวไหม
มันไม่ใช่ ใช่ป่ะ
ดมดมแล้วต้องตามด้วยชงน้ำหอยก่อนนะพี่เราค่อยกิน
คนมันไม่ใช่
วิธีกินหอยของผมเดี๋ยวขอดมก่อนขอดม
ใช่ไหมไม่ใช่ไหม
ดมแล้วไม่คาวครับดมแล้วไม่คาวก็ เอาลิ้นแตะดูครับลิ้นแตะดู สดสดหอยสดหอยสดครับ นี่ครับราดไปเลยครับซีฟู้ด ราดไปเลย เน้นน้ำจิ้มซีฟู้ดหน่อย นี่ครับไอ้นี่เขาเรียกหอมเจียว แล้วก็ อันนี้อะไรพริกเผา มา พร้อม โอ้ยกินเข้าปากไปเดียวหกเลย
ยี่หนักได้
ฮะ
ได้
ขอให้ด้านหนึ่งเหรอ
ใช่ใช่นั่นแหละ
โอ้ผิดทางไม่เข้าอย่างนี้
นี่ยังไม่พอ
เข้าด้านหลังเมื่อกี้ฮะ
ก่อนจะกินชิมน้ำก่อนโอ้ยน้ำอร่อยครับ
ต้องซดน้ำก่อน
ซดน้ำดูก่อน มาเพื่อน ขอเวลาเคี้ยวแป๊บนึง ใหญ่เต็มปากมากหวาน อร่อยครับน้ำจิ้มก็อร่อย ได้เลยครับเพื่อนๆ
อันนี้แถม
ฮะ
เอาซีฟู้ดใส่
เอาซีฟู้ดใส่
เอาไปกินอันนี้ทำให้กิน
อ๋อ อ๋อเจ๊เอาให้กินด้วยขอบคุณมากครับเจ๊ อ๋อใส่ซีฟู้ดใช่ไหมครับ
ใส่ซีฟู้ดเยอะๆแล้วก็คุยเข้าปากเลย จะพอดีคำเลย
โอ้อุ้ยเมื่อกี้ผมลงกินกระถินให้ มาครับ
แล้วซดน้ำหอยเนี่ยเปลือกมาตามอร่อยมาก
อืม
สะใจมากเลยอ่ะ คือมันเต็มปากเต็มคำมากเลยอ่ะ
เนื้อมันจะกรอบ กรอบนิ่ม
ใช่ใช่ใช่ เนื้อหอยกรอบ กรอบแล้วเด้งมากเพื่อนๆ ถ้าใครได้มากินที่ร้านเจนะ รับรองและรสชาติเหมือนที่ผมรับรู้สึกตอนนี้เลย เอาอีกเอาอีก สามตัวเน้นๆ อันนี้มันติด เอามานี่ก็ได้
อืม
เต็มใจเอ้ยสะใจ สะใจมาก เต็มปากเต็มคำดีมากเลย
จะเปิดน้ำใช้นะครับ
ใครอยากชิมหอยแบบนี้นะครับ มากันได้ครับที่ร้านเจ๊ชลนะครับแสมสารใช่ไหมครับตรงนี้แสมสาร
ใช่ใช่
ตรงข้ามตลาดอะไรนะครับเนี่ย
ตลาดสดก่อนถึงตลาดสดแสมสารขวามือ
ก่อนถึงตลาดสดแสมสาร
เลี้ยวขวา เดี๋ยวให้ชิมหอยไม่ล้างอีกอย่างหนึ่ง ของดีเลยของเด็ดเลย
เหรอ หอยไม่ล้าง
ไม่ล้างไม่ต้องล้างเลย ถือก็ถือไว้ เดี๋ยวให้ชิมทั้งคู่เลย
อ๋อ
มา แป๊บหนึ่งครับ
โอ้ เฮ้ยอ่านลองกินตัวนี้ดู เฮ้ยอร่อยจริงอร่อยจริงลองกินดู หวานเว้ย
คนขายได้กินยัง คนขายได้กินหรือยัง
ให้ลองดูหวานหวานใช้ได้เลยโอ้ยคุ้มอ่ะ ปกติเขากินแต่ตัวเล็กกัน มาถึงที่เลยอ่ะ
ตัวเล็กก็ไม่ได้หวานด้วยใช่ไหม
อันนี้แบบได้ใจจริงอ่ะ เต็มปากเต็มคำเลย มาดูครับน้องชายผม กินหอย ใหญ่ครั้งแรกครับ
เคยกินหอยเล็ก
<laughs> เจอหอยใหญ่ครั้งแรกครับปกติเจอแต่หอยเล็กครับ แม่
กินหอยใหญ่แล้วติดใจนะ
ใช่ ร้านเจ๊ชลหอยใหญ่จริง
มันไม่ได้ใหญ่อย่างเดียวนะมันอร่อยด้วย
เฮ้ยโอ้ร้านเจ๊บอกว่าไม่ได้ใหญ่อย่างเดียวอร่อยด้วยเพื่อนๆไม่เชื่อลองมาชิมครับเอา วับเขาให้ เงยเต็มปากเต็มคำนะครับเนี่ย โอ้ย สุโคย โอชิโอชิ <laughs> ว้า แล้วที่สำคัญอ่ะน้ำจิ้มแกอร่อยอ่ะน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อย น้ำจิ้มเด็ดจัดจ้านในย่านนี้มากน้ำจิ้ม อันนี้คือขายหอยอย่างเดียวเลยครับไม่มีปูไม่มีกุ้ง
โอ้ยแค่นี้ก็ยุ่งแย่
อ๋อ
อ๋อแค่นี้ก็ไม่ทันเลยใช่ไหมครับ
แล้ว
ใช่แค่นี้ก็
ใช่
โอ้
ปวดแล้ว
เนี่ยทำว่าจะเปิดเป็นร้านอาหารแบบทำ
ทำเมนูไว้แต่ว่า
อ๋อ
เมนูไว้หมดแล้ว
ทำไม่ได้
นี่เจ๊แกบอกว่าแกไม่ขายอย่างอื่นเลยแกขายหอยอย่างเดียวดูหอยดู
มันยุ่งมากอ่ะ
อันนี้คือ ซากที่ลูกค้ามากินใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ใช่โอ้ยยังอยู่ในกระสอบลูกค้าไปเยอะแยะ
นู่นครับ 5-6 กระสอบ
อ๋อ
แล้วก็มีข้างหลังอีก
ตอนแรกผมขี่ผ่านผมอุ้ยทำไมหอยเยอะมากเลยอ๋อนี่มันคือเปลือก
เดี๋ยว หยิบกระถินมาต้นหนึ่ง
อ่ะ เดี๋ยวพี่เขาจะให้ เอาโอเคเพื่อนๆ เดี๋ยวพี่เขาจะให้ชิมหอยไม่ได้ล้างนะครับ
เป็นยังไง
มาดูว่าจะอร่อยไหม
เป็นยังไง
หอยไม่ได้ล้างเหรอ
ก็คือตัวเล็กนะตัวที่อยู่ในถุงเมื่อกี้นะ
อ๋อเมื่อกี้ไม่ต้องใส่น้ำจิ้มเลยเหรอ
ไม่ต้องเลยครับ
อ๋อ
เดียวเดียวเดียว
แกงอร่อย
เอาธรรมชาติครับ
ใส่ปากแล้วเคี้ยวเลยนะครับอย่าเพิ่งรีบกลืนนะ
ธรรมชาติธรรมชาติ
ขอบคุณมากอ๋อใส่ปากแล้วเคี้ยว
ใช่อย่าเพิ่งรีบกลืน
อันนี้คือพี่เขาให้ชิมขอบคุณมากเลยครับขอบคุณทางร้านมากเลย
ลองดูลองดู
ดูครับนี่คือหอยไม่ได้ล้างครับ
เคี้ยวไปก่อนเรื่อยๆให้ความเค็มมันกระจายไปก่อน เค็มนะเค็มจัดเลยนะแล้วค่อยๆกินกระถินทีละน้อย
มันกระถินมันหวานได้ไงอ่ะ
ทุกครั้งที่เรากัดกระถินจะหวานหวานแล้วก็หวานซึ่งความเค็มเมื่อกี้หายไปหมดเลย
หวานเป็นน้ำตาลเลย
ใช่กระถินหวานมากเลยอ่ะ
ถูกไหม นี่แหละครับหอยไม่ล้างของเรา
หอย
ก็กระถินเราก็กินที่แรกปกติถูกไหม นี่แหละครับ ความคืออยู่ที่ความสดของหอยนางรม
โอ้โห ตอนนี้ผมรู้สึกว่า ได้ความสด
เดี๋ยวให้ลองคนละสองตัว
อ๋อครับผมขอบคุณมากครับ
ให้ลองให้ลอง
คือตอนเนี้ย ผมได้ความสดเมื่อกี้กินเข้าไปรู้สึกมันจะมีน้ำเค็มๆน้ำทะเลน้ำ
ใช่
ความสดจริงๆแล้วก็ กินของอร่อยรู้สึกมีความสุขไงไม่รู้
ก็คือนี่ น้ำก็จะมาจากนี้เห็นไหม นี่คือน้ำในตัวของเขาแต่อย่างที่พี่บอกครับคือว่า ของเราคือหอยเป็นหอยเป็นหมายความว่ายังไม่ได้แกะยังไม่ได้ความสะอาดคือทั้งนั้นเลยคือขึ้นมาจากทะเลเลย
สดๆเลย
แล้วมันก็จะคายน้ำออกเรื่อยและตัวเขาเห็นไหมจะเริ่มหยุดเหมือนกันปากจะเริ่มหยุด
ครับ
ตัวเล็กก็เหมือนกันครับหลักการเดียวกัน แต่อันเนี้ย ความอร่อยเต็มร้อย
อร่อยอร่อยคนละแบบ แต่นั่นก็แบบเต็มปากเต็มคำ
อร่อยคนละแบบ
อันนี้ก็ฟินอีกฟินหนึ่ง
เนี่ยขายแค่นี้ก็ยุ่งมากพอแล้วออเดอร์เยอะมาก
แล้วครับ
น่าลองต้องลอง
อ่ะเดี๋ยวน้องชายบ้างอ่ะขอบคุณครับ
ต้องลองต้องลอง ครับผมใส่ปากแล้ว
มา
อันนี้กะทิอ่ะ
เคี้ยวก่อน
ตามไปเที่ยวต่อ
โอ้ขอบคุณมากครับเจ๊อ้าวไอ้มันมืดมึงมาทางนี้มึงมาทางนี้มันมืดเออ
ธรรมชาติเลยธรรมชาติ
เอา
อย่าเพิ่งรีบกลืน
เดี๋ยวเพิ่งรีบกลืนเคี้ยวก่อน
เคี้ยวไปก่อน
เออ
ให้ความเค็มมันกระจายก่อนแล้วค่อยๆกินกระถินตามไปเรื่อยๆครับ ค่อยๆกินทีละน้อยทีละน้อย
ประมาณคนน้องตีถึงน้องตำเลย
นี่มาไม่ถึงที่ไม่ได้เจอสูตรกินการกินแบบนี้ครับนี่เห็นไหม
ใช่มันอยู่ที่หอยหอยแต่ละที่ไม่เหมือนกัน
อืม
หวานได้ไง
อืม ไม่เคยกินเลย
เออหวานได้ไง
อร่อย
นี่แหละลูกค้าแปลกใจ
ไม่ต้องใส่น้ำจิ้มด้วยอ่ะ
มันไม่
ธรรมชาติธรรมชาติ
เอออร่อยแบบไม่ต้องใส่น้ำจิ้มเพื่อนๆดูดิ
อื้อหือ สดๆเลยอ่ะสดๆเลยอ่ะ
จะได้เลย
อืม เออ
อ่ะ
งงเลย
สามสามสาม สามสามสาม เอาแล้วไทยออกก็ได้เดี๋ยวพี่แกะให้อีก
ขอบคุณมากเลยครับทางร้านโหใจดีมากดูดิให้ชิมหอยนี่ด้วย เนี่ยไม่ต้องใส่น้ำจิ้มเพื่อนๆดูดิไม่ต้องใส่น้ำจิ้มเลยแบบกินแบบธรรมชาติอ่ะแล้วมันสดจริงนะ เราได้ความเค็มกลมกล่อมของน้ำทะเลด้วยนะน้ำหอยใช่ไหมของน้ำหอยด้วย
ใช่ครับน้ำทะเลล้วนๆเลยก็คืออยู่ในตัวเขาเลย
แล้ว พอกินกระถินเข้าไปเสือกหวานเฉย
อืม
แล้วหวานมากเลยนะกระถิน <laughs> เฮ้ย
ลูกค้าบอกว่าน้ำจิ้มอร่อยแล้วแต่น้ำใจแม่ค้าอร่อยกว่า
โอ้โหจริงๆครับจริงๆพูดถูก
ชอบพูดแบบนี้
พูดถูก พูดถูกครับนี่ครับเจ๊ชนครับโอ้โหขอบคุณมากเลยขอบคุณมากครับเจ๊
เคยกินหอยนางรมตามชายหาดพัทยา
ไม่ใช่เลยไอ้นั่นไม่ใช่แล้วมันคนละฟินกันไอ้นี่มันสดๆเลย
มันก็
คนละอย่าง
คนละอย่างกันเลยไอ้นั่นรสชาติอีกแบบหนึ่งอันนี้มันหวานจริงๆ
หอยใหญ่ของเราก็ คือขึ้นทุกวันน่ะ
มาจับกล้อง
ก็เปลี่ยนไปแล้วเปลี่ยนไปแล้ว ก็พอแล้วครบสองตัวแล้วว่ะ
เออเปลี่ยนกัน
เออ แต่ขายกัน
สุดยอดเลย มัน มันสดอ่ะมันสด
กินไงลูกวันเนี้ย
สดแบบแกะเปลือกมาเลยอ่ะ
เหมือนยืนอยู่ในทะเลอ่ะ
ครับ
ใช่มันมีความเค็มของน้ำทะเลไง
ครับแต่ว่ามันกลมกล่อม
มันมาจากหอยแล้วแหละ
มันกลมกล่อม
อืม
พอเรากิน มากินเข้าไปเรื่อยๆครับมันก็จะยิ่งหวานเริ่ม
หวาน ดูดิกินยังโคนอ่ะ
คือได้หมด ได้หมด
อร่อย
ได้หมด
อันนี้ตัวนี้ทางร้านเขาให้เราชิมนะ ตัวใหญ่ด้วย ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากๆเลยมาครั้งนี้คุ้มมากเลย
เดี๋ ยวก่อน เดี๋ยวใส่เครื่องให้เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง
มาครั้งนี้คุ้มมากเลย
เย็นๆช้อนอยู่ด้านนู้น
ครับผม
ไม่ใส่น้ำจิ้มยังไม่ได้ใส่นะ
อ๋อ
ใส่ซีฟู้ดก่อน
โอเคครับ
จะทำให้กินแล้วก็
ได้กินอีกแล้วเพื่อนๆได้กินอีกแล้ว คุ้มครับ มารอบนี้คุ้มเลย เจ๊ให้กินอีกแล้วเจ๊ให้ชิมดูนะครับ
น้ำจิ้มอยู่ข้างหลังอีก อ๋อ
ดูนะเพื่อน
อืมอืม อืม
ลูกค้ากินแบบลูกค้าจะได้รู้ว่า
ลองชิมดูตากล้องไปลองชิมดูครับมา
เยอะ
ไปตากล้องลองชิมดู คุ้ม
น้ำจิ้มเดี๋ยวน้ำจิ้มก่อนเลี้ยงน้ำจิ้มในนี้ก็ได้ในนี้
อ๋อ อ๋อ
จากนั้น โหคุ้มครับ
ใส่น้ำจิ้มเยอะๆ
ขอบคุณเจมากเลยครับเพื่อนๆคนไหนอยากจะมาชิมนะครับ มาชิมหอยร้านเจมาได้นะครับผม
น้ำเลยซดน้ำเลยซดน้ำก่อนเลย
คือมันใหญ่มากอ่ะมันเต็มปากเต็มคำเลยอ่ะ
เห็นไหม ได้กินของฟรีตัวใหญ่ยิ่งเมื่อไหร่
โอ้โห
ไม่ได้คิดว่าจะกะมีของฟรีอย่างนี้
โอ้โหเต็มปากเต็มคำเลย รู้สึกยังไงครับรู้สึกยังไง
อืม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  อืมอืมอืม
พูดไม่ได้
อืม
ใหญ่จัด
ทุกวันน่ะแล้ววันนี้นะลูกค้ามาหอยจะเพิ่งขึ้นนะเจ๊ก็โชคดีนะเจ๊มากินหอยเนี่ยเพราะหอยแล้วเพิ่งขึ้น
ใช่
อืม
โอ้ยมาจังหวะหอยขึ้นพอดีเลย
ใช่ลูกค้ามา เกือบ20 เจ้าแล้วไม่ได้กินแล้วเราก็ไม่ได้ขายนี่ด้วยนะเราก็ไม่ขายนะ
เราได้กินเลยเลย
อันนี้คือผมโชคดีมากเลยใช่ไหมเนี่ย
เขาแล้วเขาพอหอยมาเขาก็มาลงเขาตอนเขาก็อยู่หลวงพ่อดำกันเขาก็ไปคอยไหว้พระไหว้แล้วเขารอเขาจะรู้เวลา พอเราบอกแล้วว่าหอยขึ้นบ่าย 2เขาก็ลงมากันเรื่อยๆนี่ลงไปหลายชุดแล้ว พอเขามาแล้วเขาต้องได้กินเขาก็ไปคอยตามไปจุดชมวิวอะไรของเขาไปเรื่อย
แต่เมื่อกี้ไปไหว้หลวงพ่อดำขอพรว่า ให้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต
นี่
เออ
ดี
เนี่ย
ดีเลย
จริงๆครับดี
ดีแล้ว
เจอเลยมาเจอร้านนี้ดีเลยขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
จริงๆ
ค่ะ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 
เจ๊ อย่าลืมเพื่อนๆใครอยากจะมาชิมมาได้นะแล้วก็อย่าลืมติดตามช่องผมด้วยนะเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาไปชิมที่ไหนไปชิลที่ไหนก็ติดตามผมด้วยนะครับสวัสดีครับผม